Hello yo hi ทุกคนนะสวัสดีทุกคนอยู่ผม BLACKROCK นะวันนี้อยู่กับการวิวัฒนาการ <laughs> อีกแล้วก็ว่าได้แล้วหนึ่งของทางพิจารณาแป๊บ อยู่กับการวิวัฒนาการอีกรอบหนึ่งก็ว่าได้นะคืออันนี้ขอสารภาพก่อนนะว่า หลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้วาดรูปนะคือสองอาทิตย์วาดรูปหนึ่งหรือหนึ่งอาทิตย์วาดรูปหนึ่งเนี่ยคือแบบมันไม่ได้วาดทุกวันเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนื่องจากการขี้เกียจ นะบอกเลยว่าขี้เกียจนะ <laughs> ขี้เกียจทำไมมันดูเมะฮะดูเมะเสร็จปุ๊บมันรู้สึกแบบเออแบบล้าๆแบบไม่ค่อยอยากวาดก็เลยแม่งไม่วาดเลยแล้วก็ดูแม่งทุกวันด้วยอนิเมะแล้วรูปกูไม่ได้วาดเลยนะคือมันก็มีแบบน้อยแค่นี้แหละ <laughs> ก็นะฮะก็ไป อันนี้เป็นรูป บัตเตอร์ฟลาย ที่วาดไป ที่จริงเนี่ยมันของเดือนนี้นะเพราะเดือนนี้มันเดือนแปดใช่ไหมกูใส่เป็นเดือนเจ็ดเฉยเลยงงมาก <laughs> กูหลงเดือนแล้วนะฮะ บัตเตอร์ฟลายรูปแรกผ่านไป ไม่มีอะไรมากหรอกแล้วก็หนูเล็ม ลงสี <laughs> อ่าฮะหนูเล็มลงสีฮะรูปนี้วาดตอนเดือนห้านะวันที่สิบแปดเดือนห้านะครับ แป๊บหนึ่งขอไฟหน่อยนะ จริงนะครับจะไปไม่มีใครรับ อ่ะตอนนี้น่าจะเห็นกันนะ ก็นะฮะหนูเล็มลงสี ประมาณนี้ ครั้งที่แล้วกูรีวิวไว้กูลืมไปแล้วอ่ะ <laughs> อันนี้วาดอะไรวะลืมไปแล้วลืมชื่อ <laughs> ว่าตอนเดือนสี่วันที่หนึ่งเดือนสี่ฮะรับเปิดเดือนนะฮะ แล้วอันนี้จำไว้เลยจะวาด Fairy Tail นะฮะจะวาด แฮปปี้นะสื่อลูซี่สุดท้ายก็ต้องยกยกเลิกความคิดนี้ไปซะนะฮะก็วาดไม่เสร็จด้วย <laughs> อันนี้ก็สำหรับ มีน้องคนนึงขอมาบอกให้พี่ฮะพี่วาดคันนะให้หนูดูหนูให้หนูดูหน่อยก็เนี่ยคันนะ คันนะ คันนะหรือคานะเนี่ยแต่ขาใหญ่ชิบหายเฮีย ผมเป็นคนที่แบบวาดรูปผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรก็ช่างแต่กูเป็นคนที่วาดขาใหญ่สัตว์อ่ะ เออไม่รู้ทำไมวาดขาใหญ่นี้ใช้ปากกาน้ำตาลวาดดูนะวาดมาที่ยี่สิบแปดเดือนสามนะโอ้โหย้อนกลับไปไกลนะรูปนี้ น่ารักวะน่ารักเนาะไม่รู้ไม่รู้เป็นตัวละครจากไหนไปเจอมาก็เลยเอามาวาดนะฮะ แล้วก็อันนี้จะวาดเป็น ใครวะ มัดคอร์ดกูปะ ไม่น่าใช่หรือเปล่าวะหรือหรือหรือเฮียนี่คือมัดคอร์ดกูลืมไปแล้ว <laughs> ช่างมันไม่เสร็จนะรูปไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็จะเป็นวาดให้น้องฟ้านะครับวันที่ยี่สิบแปดเดือนสี่นะฮะอันนี้ก๊อปของมาบอกเลยอันนี้ก๊อปของมาทั้งดุ้นเลยฮะเออสำหรับไอ้คนที่แบบเตรียมตัวด่ากูว่าเฮ้ยมึงกากว่ะเออด่าเลยเพราะ จำแล้วจริงๆมันไม่ได้วาดนานมากนะนานๆทีวาดอะ นี่จะวาดอะไรวะ ไม่รู้อะแต่รู้แม่งเป็นอะไรที่น่ากลัวเลยไม่ได้วาดต่อฮะ <laughs> มึงวิตกจริตแน่แล้วก็ ใครอีกวะ มิกูเหรอไม่น่าใช่มิกูหน้าไม่ใหญ่ขนาดนี้หรืออาจจะใช่แต่กูอาจจะวาดผิดไปก็ได้ว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนห้าหรือเปล่า โอ้หน้าเฮี้ยมากนะบ้านหน้าบานดิต้องพูดอย่างนี้หน้าบานแล้วก็นะฮะ เด็กนรกนะฮะ เด็กนรก ว่าวันที่สิบเจ็ดเดือนห้านะฮะ เอ่อสำหรับคนที่ถามว่าพี่ฮะอยากติดตามผลงานพี่ติดตามพี่เห็นใน Facebook เลยฮะรูปนี้ฮะเห็นแค่เงาก็น่าจะรู้แล้วนะว่าใครอันหนอลิกะ ลิกะหน้าเรียวไปนะบางทีหน้าหน้าหน้าเป็นผู้ใหญ่ไปอะ <laughs> นะระบายสีข้างบนที่จริงรูปจะสวยขนาดกว่านี้มากเลยนะกูไม่เออกูไม่จังไรลงสีดำไปอ่ะเออ ว่าวันที่สิบสามเดือนห้าปีหกศูนย์นะฮะ แล้วก็ดอยภูเดสนะฮะ <laughs> เดดพูนั่นเองฮะ แล้วก็รูปอีกรูปหนึ่งที่วาดไม่เสร็จนะผมจะเห็นว่าผมมีรูปที่วาดไม่เสร็จเยอะมากๆคือ เยอะจริงเยอะจังอันนี้ก็น่าจะเป็นกาอาระนะครับเพราะเห็นกระบอกซ้ายข้างหลังน่าจะเป็นกาอาระแหละ <laughs> แล้วก็ มัดคอตกูใช่ไหมตัวนี้ จำไม่เคยได้ว่าเคยมีมัดคอตแบบนี้ก็น่าจะใช่แหละมั้ง น่าจะใช่มัดคอตตัวนี้อันนี้ดียังเป็นลายแซนเก่าอยู่เลย <laughs> โอ้ยโดนกล้องแล้วก็จะเป็น N อ่า number six นะตัวนี้ number six แต่ไม่ลงสี โอเค แล้วก็อันนี้จะวาดเป็นอะไรนะพี่เบนซ์เคยสอนวาดอยู่เนี่ยคืออะไรสักอย่างเนี่ยลืมไปละเพนชั่นสักอย่างเนี่ยการวาดให้มันตรงคือวาดสามจุดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็ลากเส้นไปนะมันจะตรงให้คุณเอง ไอรอนแมนวาดไม่เสร็จนะทิ้งไปแล้วก็จิ้งจอกเก้าหางนะโหรูปแรกๆแบบเดือนต้นปีนี่ยังสวยมากเลยแต่พอไปปลายปีกลางๆปีนี้เริ่มเริ่มเริ่มเลยละเริ่มไม่ได้วาดละ นี่ก็มัดคอร์ดกูอีกตัวหนึ่งอันนี้จำได้นะแล้วก็วาดไม่เสร็จด้วยก็ทิ้งไป นะนี่ก็วาดไม่เสร็จนะไม่ต้องดูครับ แล้วก็มัดคอร์ดกูอีกตัวหนึ่งก็วาดไม่เสร็จนะ จะเห็นว่าผมแม่งมีปัญหากับมัดคอร์ดตัวเองบ่อยมาก <laughs> แล้วก็นี่ก็ไม่ต้องบอกก็รู้แล้วว่าใครคือนือนัตสึใช่ไหมชื่อมันไม่ใช่ซึนะเออซึนะจาก Fairy Tail ก็เฮี้ยแล้วซึนะจาก รีบอนนะฮะวาดไม่เสร็จอีกแล้ว แล้วก็ไอเนี่ยไอรุ่นพี่ที่เป็นประธานนักเรียนในเรื่อง Fairy ไอ Fairy Tail อีกแล้วอะ ชื่อเฮียอะไรนะ ริโกะริโตะสักอย่างเนี่ยลืมชื่อไปละไอ้นี่ก็เหมือนกันฮะมาจากเรื่องเดียวกันเลยฮะ ไม่ได้ใส่ลายเซ็นไม่ได้ใส่ชื่อด้วยโอ้โหอะไรวะเนี่ย อันนี้ก็จะวาดเหมือนกันฮะแต่ก็วาดไม่เสร็จแล้วรูปนี้คือรูปที่เป็นรูปที่เรียกว่าสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ว่าได้ เป็น <laughs> รูปที่เรียกว่าสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ว่าได้นะสำหรับรูปนี้ <laughs> สำหรับซึนะนะฮะ ว่าวันที่หนึ่งเดือนห้าเห็นไหมว่าไอเดือนต้นต้นเดือนคือวาดเป็นอะไรที่วาดสวยมากเพราะวาดประจำนะนี่ก็เหมือนกันนะแต่ขาวาดผิดไปฮะ อันนี้ว่าวันที่ยี่สิบแปดเดือนสี่นะฮะ แล้วก็ BlackRock Shooter มาขอประจำแนวเลยก็ว่าได้สำหรับ BlackRock Shooter นะฮะ <laughs> ว่าวันที่ยี่สิบห้าเดือนสี่นะโหย้อนกลับไปไกลเลยอันนี้ก็มาคอตน้องฟ้าตัวแรกใช่ไหมที่วาดให้วันที่ยี่สิบสามเดือนสี่นะฮะแล้วก็ อันนี้ใครวะ จำไม่ได้อะ จำไม่ได้ว่าใครแล้วก็รูปที่วาดไม่เสร็จอีกแล้วแล้วรูปนี้ไม่ต้องถามก็รู้นะว่าใครแต่เป็นเวอร์ชันโคตรผู้ใหญ่เลยอะ โคตรผู้ใหญ่เลยครับแม่งวาดเต็มหน้ากระดาษเลยฮะลืมชื่อด้วยจากไอ้เรื่องอะไรนะ โคซุออนสักอย่างนะลืมชื่อไปแล้ว <laughs> แล้วก็วาดไม่เสร็จอีกแล้วนะฮะแล้วก็หนูเล่มไอ้หนูแรมแรม น่ารักดูดิมึงดูดิแค่เดือนแรกๆที่กูวาดแม่งเป็นอะไรที่โคตรน่ารักอ่ะเพราะโอ้โหกำลังเห่อช่วงแรกๆน่ารักนะแรม แล้วดูไปดูมาแรมก็น่ารักนะ แล้วก็มัดคอร์ดกูเละฮะไม่ต้องดูฮะ แล้วก็ ลงสีผ้านะไม่ต้องดูครับ ไอ้นี่ก็นารูโตะเวอร์ชันผู้หญิงฮะแต่ไม่ได้ลงสีนะ <laughs> นี่เรื่องนี้มอนสเตอร์นางเอกกูเชียร์กูเชียร์มากกูเชียร์อีนี่ให้เป็นนางเอกฮะเออห้ามใครแย่งฮะนี่คือนางเอกครับแล้วก็ number six อีกแล้วนะวาดบ่อยมาก number six นะ วันที่สิบเอ็ดเดือนสี่สำหรับรูปนี้แล้วก็ว่าวไปอีกรูปนึงฮะแล้วก็จิโตเกะนางเอกนะฮะ นางเอกครับเออมังงะจบแล้วฮะสรุปฮะจิโตเกะนางเอกครับกูลุ้นมาสี่ปีเต็มมาแล้วก็นะนัตสึแอน ชื่อเฮียนะลูซี่เออนี่วาดวันที่เจ็ดเดือนสี่จะเห็นว่าเดือนสี่เนี่ยเป็นเป็นวันที่ผมวาดรูปสวยที่สุดแล้วอะจริงๆนะ เดือนสี่อะ ก็ว่าวไปอีกรูปนึงฮะแล้วนี่ก็ของเดือนสี่วันที่ห้าเดือนสี่ฮะ <laughs> แล้วก็เลมกับซูบารุลบทิ้งไปไม่อยากเห็นรูปนี้ฮะ แล้วก็จิโตเกะอีกรูปหนึ่งนี่เละฮะไม่ต้องดูฮะแล้วก็แลมน่ารัก น่ารัก หนูแลมน่ารัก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 เดือนเดือนหก น่ารัก <laughs> แล้วก็ว่าวไปอีกรูปหนึ่งฮะเอ้ยข้างหลังมีรูปอ๋อไม่ต้องดูหรอกแล้วก็กะโหลกฮะงดดราม่าฮะ <laughs> นี่ก็สไปเดอร์แมนเวอร์ชันกูเองฮะแล้วก็บัตเตอร์ฟลายครับวันที่หนึ่งเดือนแปดนะฮะก็เดือนนี้นี่แหละ บัตเตอร์ฟลาย แล้วก็มัดคอตกูเองฮะคิดได้แล้วนี่คือมัดคอตที่กำลังจะใช้ในอนาคตนะโอเค แล้วก็บัตเตอร์ฟลายอีกรูปนึงครับเป็นอะไรที่บ้ามากบัตเตอร์ฟลายกูแล้วก็ ไม่ต้องรู้หรอกนี่ใคร โอเคแล้วก็ เล่ม โฟกัสอ่าวันที่สิบสามเดือนเจ็ดนะฮะก็เริ่มเริ่มชุยละงานเริ่มชุยละรูปนี้ไม่ต้องรู้หรอกอ่านี่ก็วาดให้เจ๊เราเองฮะ <laughs> จะเห็นว่า จะเห็นว่า <laughs> ช่างมันละกันเฮ้ยเดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์โอ้โหกูเหยียบรูปตัวเองเลยอ่ะ เดี๋ยวขอโทษนะรูปจ๋าไม่ตั้งใจเหยียบนะแต่มันเหยียบไปแล้ว <laughs> โอเคนี่ก็มัดคอร์ดอีกตัวนึงก็ว่าวไปอีกรอบนึงฮะแล้วก็ นะหูแมวนะเขาบอกให้สอนวาดหูแมวหน่อยก็ไม่รู้เหมือนกันจะสอนยังไงอ่ะเออมัน feeling มันไปเองอ่ะแล้วก็ว่าวไปอีกรูปหนึ่งฮะแล้วก็ จาก BLACKROCK Shooter ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้จำจำชื่อไม่ได้ละจาก BLACKROCK นี่แหละแล้วก็อาลาวนะฮะคนเดียวอยู่ลำพังวางเวงฮะแล้วก็นี่กำลังเห่อทรงผมตรงนี้อยู่แล้วก็ว่าวไปฮะ แล้วก็นี่ก็รูปที่เฮี้ยมากฮะไม่รู้ว่าไม่ได้ไงหน้าก็น่ารักนะแต่รู้สึกตูดแม่งใหญ่ไปหน่อย เบ้าไปอีกรูปนึงฮะรูปนี้ แล้วก็มัดคอร์ดกูอีกคนเอ้ยไม่ใช่มัดคอร์ดนี่ว่าให้เขานี่ว่าใช่นี่ว่าให้เขาอยู่ ที่ stream ไปอ่ะเออแต่มันไม่ได้วันไหน อันนี้ก็จะวาดเป็นมัดคอร์ดตัวเองแล้วก็ว่าวไปฮะ อันนี้ใครไม่รู้แล้วก็อุนจิดูฮะกูเป็นคนที่ใช้กระดาษเปลืองสัตว์รัสเซีย อันนี้วาดให้ใครไปวะ วาดให้ใครจำไม่ได้รูปนี้ นายกตู่ก็มาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้นี่เดือนห้าโอ้โหน่ารักนี่อันนี้ลงสีรูปแรกไม่ใช่รูปแรกสิรูปแรกเล็มไม่ใช่ที่กูลงสีไปใช่อันนี้ กำลังเห่อสีอยู่ฮะใช้สียี่ห้อนี้ไม่ขอไม่ขอบอกกันยี่ห้ออะไรเพราะแม่งแม่งไม่ได้จ่ายอ่ะน่ารักนะน่ารักเนาะ เห็นไหมไอ้เหี้ยรู้สึกรูปแรกๆของต้นเดือนเนี่ยกูรู้สึกจะวาดรูปได้ดีมากแต่หลังๆเนี่ยไปปลายเดือนเริ่มเพี้ยแล้วเนี่ยเห็นไหมเดือนหกเนี่ย อะไรว่าวไปอีกเนี่ยอันนี้ก็ว่าวอ่ะเฮ้ยเฮ้ยนี่คุ้นคุ้นนี่คุ้นคุ้นใครเอ่ยใครเอ่ยจำชื่อไม่ได้เหมือนกันว่าใครเอ่ยแต่เป็นจิบินี่แหละ วาดเดือนหกนะวันที่ยี่สิบสามเดือนหก ลงสีเหมือนกันฮะ เออโอ้โหกระดาษกูใช้เปลืองสัสๆอันนี้ก็มาคอร์ดตัวเก่าที่จะใช้แต่ก็ไม่ได้ใช้เพราะแม่งวาดยากแล้วก็จับมือกันจับมือฉันแล้วไปด้วยกัน <laughs> แล้วก็พิกาจู ลงสีแหละน่ารักเนาะ <laughs> แล้วก็ว่าวอีกรูปหนึ่งข้างหลังนี่มีเลม เลมตัวนี้เลมอีกแล้วเหรอพี่นั่นสินะ อันนี้ใครไม่รู้อย่าไปดูเลย แล้วก็จะวาดแฮนด์ออฟแต่ไม่กล้าส่งไปว่ารูปนี้ <laughs> แล้วก็อันนี้มาจากเรื่องอะไรวะลืมชื่อเรื่องไปละ แล้วก็บัตเตอร์ฟลายอะไรที่คนเคยเห็นแล้วนี่เป็นคลิปเลยบัตเตอร์ฟลายรูปนี้ อันนี้จำชื่อไม่ได้ว่าใครมาจากไหนนะแล้วก็ เออใครก็ไม่รู้สำหรับรูปนี้ เดือนห้านะฮะแล้วก็ ไม่บอกก็รู้ว่าใครแต่ลงสีเงาพาดไปฮะเห็นไหมครับลงสีเงาพาดไปสีแม่งเลยเละไปเลยฮะ ช่างมันละกันแล้วก็บัตเตอร์ฟลายเพิ่งวาดเมื่อกี้นี่เลยรูปนี้วาดเมื่อกี้นี่เลย ก็นี่นะฮะ หลังๆวันนี้ยอมรับเลยว่าไม่ได้วาดรูปเลยไม่ค่อยได้วาดหรือไม่ค่อยได้แตะเลยไม่ว่างฮะเอาง่ายๆถ้าเกิดบอกไม่ว่างคือมันหน้าด้านเกินไปต้องเรียกว่าขี้เกียจดีกว่าฮะ <laughs> ขี้เกียจดีกว่าฮะเพราะว่าการวาดรูปมันไม่ต้องใช้เวลาอะไรมากแค่คุณมีเวลาสองสามชั่วโมงก็พอนะเหมือนขายตรงไงไม่รู้ว่าเออช่างมันแล้วกันใครชอบคลิปก็กดไลค์เธอกด subscribe กด subscribe ที่ผมแล้วไปนะครับบีบอยครับอ๋อสำหรับคนที่อยากติดตาม ผลงานผมอะอยู่ที่ Facebook เลยฮะ Facebook ผมอยู่ไหน เออเออเดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้แล้วกันแล้วกันนะโอเคนะไปละบีบอยครับ